แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย แก๊สโซฮอล์ปรับขึ้น 60 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ปรับขึ้น 60 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ปรับขึ้น 60 สตางค์ ดีเซล คงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ 6 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 เวลาตี 5 เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า 44 บาท 46 สตางค์ ราคาใหม่ 45 บาท 6 สตางค์ ปรับขึ้น 60 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคาเก่า 36 บาท 65 สตางค์ ราคาใหม่ 37 บาท 25 สตางค์ ปรับขึ้น 60 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 91 ราคาเก่า 36 บาท 38 สตางค์ ราคาใหม่ 36 บาท 98 สตางค์ ปรับขึ้น 60 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ราคาเก่า 34 บาท 34 สตางค์ ราคาใหม่ 34 บาท 94 สตางค์ ปรับขึ้น 60 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ราคาเก่า 34 บาท 79 สตางค์ ราคาใหม่ 35 บาท 39 สตางค์ ปรับขึ้น 60 สตางค์ ดีเซล B7 ราคาเก่า 33 บาท 44 สตางค์ ราคาใหม่ 33 บาท 44 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์ ดีเซล B10 ราคาเก่า 33 บาท 44 สตางค์ ราคาใหม่ 33 บาท 44 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์ ดีเซล B20 ราคาเก่า 33 บาท 44 สตางค์ ราคาใหม่ 33 บาท 44 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์